ยายวันจะแกงหน่อไม้ หน่อไม้เป็นนอนะคะ เป็นหน่อไม้ไผ่หวาน อืมวันนี้จะแกงหน่อไม้นะคะ ใส่ตะไคร้นะ กระเทียมเกลือเนาะ เดี๋ยวก็จะพริกดิบใส่นะคะ ใส่ชะอมด้วยนะ ใส่ชะอมด้วย ตั้งน้ำให้มันเดือดๆนะ น้ำเดือดก็ใส่ตะไคร้ไป เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้ลงนะ หน่อไม้ลง เอาหน่อไม้ลงต้ม หน่อไม้ลงต้ม แต่บ้านบ้านยายวันไม่ใส่ใบยะนางนะทุกคน ไม่ใส่ นะคะ ไม่ใส่ยะนาง ไม่ใส่ข้าวเบียร์เนาะ ไม่ใส่ยะนาง แล้วก็ไม่ใส่ข้าวเบียร์ด้วยนะ ต้มให้มันเดือดๆ ใส่ทั้งพริกเขียวพริกแดงเนาะ ตำตำให้มันละเอียดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะใส่ปลาร้าเนาะ นี่ตำน้ำพริกนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือปลาร้าสับ นี่ขาดไม่ได้เลยนะ ปลาร้าสับ เสร็จแล้ว ก็มีตะไคร้พริกสด กระเทียมนะคะ แล้วก็ปลาร้าสดเนาะ ไม่ต้องตำละเอียดนะ เสร็จแล้ว รอหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักชีไร่กัน เราจะไปเก็บผักชีไร่นะคะ หรือว่าหอมแย่นะคะ บ้านยายวันเป็นเอิ้นหอมแย่เนาะ โอ้ อันนี้แก่แล้ว จะไว้ทำพันธุ์มันด้วยนี่ นี่เห็นไหม ดอกมันออกเนาะ จะเอาเมล็ดมันไว้หว่านอีกนะคะ เก็บกันเด้อ เอาต้นเล็กๆนี่แหละ ถอนมันออกเลยนะ ต้นเล็กเนี่ย ปลูกไว้นะคะ นี่ เก็บแล้ว เดี๋ยวก็เราก็จะไปเลือกเอา ไอ้นี่ไม่มีดอกเนาะ ต้นหอมแย้นะคะ หรือเรียกอีกอย่างคือผักชีไร่เนาะ น่าจะหวานแล้วนะทุกคน มันจะเอาน้ำพริกใส่ พริกไม่ต้องตำมันละเอียดหรอกนะ ใส่ลงไป ก็ล้างก้นครกใส่นะ ถ้าไม่ล้างก้นครกใส่มันไม่อร่อยนะทุกคน ล้างก้นครกใส่ไปนะ รอให้มันเดือดเดือด น้ำก้นครก ลองให้มันเดือด ให้น้ำพริกที่เราใส่นะ ให้มันละลายก่อนนะคะ โอ้ยน้ำ รอให้มัน เคี่ยวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาชะอมกับไอหอมแย้นะ หรือว่าผักชีไล่ลงนะคะ รอให้น้ำมันแห้งนิดนึง อันนี้น้ำมันเยอะไป